ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากรู้ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำแมวเหมียวกันนะคะ ไปดูขั้นตอนการชมกันเลย เราก็ตัดริบบิ้นนะคะ มาทั้งหมดสี่เส้นนะคะ แล้วก็พับทบครึ่งนะคะ ความยาวก็แล้วแต่นะคะ ก็ เอ่อ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะ ว่าจะตัดขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะ ก็จะได้เป็นรูปแมวเหมียวแบบนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ หากไม่ทันก็ให้รีดูนะคะ <coughs> เราก็ทำฐานนะคะ เขาเรียกว่าฐานแปดนั่นเองนะคะ สอดเส้นที่หนึ่งแล้วนะคะ สวมเส้นที่สอง แล้วก็ต่อด้วยเส้นที่สามนะคะ เราก็ต่อด้วยเส้นที่สี่นะคะ นี่ค่ะ สอดเข้าเส้นที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เราก็ดึงเส้นที่สามนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ วิธีนี้แม่แอนถนัดนะคะ แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชม เออชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ดึงเลยนะคะ ดึงให้ตึงเลยนะคะ จัดให้ตึงๆนะคะ แล้วเราก็เอาเส้นด้านล่างนะคะ อ่า จัดใหม่ให้ตึงๆนะคะ นี่นะคะ ก็เอาเส้นด้านล่างเฉียงมา ตรงมุมด้านบนนะคะ ต่อมานะคะ ก็เอาเส้นด้านขวามือทับลงไปนะคะ ต่อมานะคะ จะนำเส้นด้านบนทับลงมาเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อด้วยเส้นด้านซ้ายนะคะ สอด เอ่อ ข้างล่างนี้เลยนะคะ สอดช่องข้างล่างแล้วดึงให้ตึงนะคะ โอเคค่ะ ฐานแปดเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจับเส้นที่หนึ่ง ต่อด้วยเส้นที่สอง ต่อด้วยเส้นที่สามค่ะ แล้วทีนี้ก็เป็นเส้นที่สี่ค่ะ สี่เส้นนะคะ เราก็เอาเส้นแรกนะคะ ที่เราหยิบขึ้นนะคะ มีอยู่ในมือทั้งหมดสี่เส้นนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะวางเส้นที่ ข้างในสุดนะคะ ลงก็คือให้มันเหลือสามนะคะ อยู่ในมือ วางลงเลยค่ะ แล้วก็ทำสลับ ขึ้นมานะคะ จับขึ้นมานะคะ แล้วก็วางเส้นด้านในลงนะคะ แล้วก็จับเส้นด้านล่างขึ้นมานะคะ ทับ อ่า แล้วก็จับเส้นด้านในอีกนะคะ วางลงสลับไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเส้นที่จะวางนะคะ สังเกตว่า ในมือเราจะมีทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เราก็จะเอาเส้นด้านในสุดลงนะคะ แล้วก็อยู่ในมือก็จะเหลืออยู่สามเส้นเพียงเท่านั้นนะคะ มันจะขึ้นเหมือนลูกส้มเลยนะคะ โอเคค่ะ อ่า ในมือจะเหลือสามเส้นเราก็สอดเลยนะคะ สอดเข้าไปตามรูแรกเลยนะคะ ช่องแรกเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ช่องแรกของเรา นี่ค่ะ ริบบิ้นก็จะไปโผล่ ที่ช่องแรกนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ต่อด้วยเส้นที่สองนะคะ เข้าช่องเดียวกันนะคะ แต่เบี่ยงไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือช่องที่สองนั่นเอง ระวังริบบิ้น พันกันหรือมันพับนะคะ ต่อมาเส้นที่สามนะคะ ก็เข้าช่องเดียวกันอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็เบี่ยงไปรูที่สามหรือช่องที่สามนั่นเองค่ะ จัดให้เรียบร้อยค่ะ ดึงดึงนะคะ แล้วก็รวบเลยนะคะ จะได้ง่ายๆ ไม่ต้องแบบกังวลว่ามันจะหลุดหรือยังไงนะคะ ตอนแม่แอนทำใหม่ๆก็กังวลเรื่องนี้มากเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นรูปของมันเองนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะหงาย หน้าแมวของเราขึ้นมานั่นเองนะคะ นี่คือการจับรวบแล้วหงายเลยนะคะ ทีนี้นะคะ นับหนึ่งสองสามแล้วก็วางเส้นนี้ลงนะคะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ นับหนึ่งสองสามแล้วก็วางลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นับหนึ่ง สองสามแล้วก็วางลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อ่าอ๋อยังไม่เสร็จนะคะ นับอีกทีนะคะ อีกรอบหนึ่ง อ่า เราอ่าหนึ่งสองสามโอเค หนึ่งสองสามอีกรอบนะคะ กลัวไม่ทัน อืม ทันไหมคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จับรวบอีกเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็จะเหลืออยู่สามเส้นในมือนะคะ เราก็จะสอดเส้นแรกนะคะ อยู่ฝั่งทางขวามือนะคะ เข้าช่องแรกนั่นเองนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงเลยนะคะ ระวังริบบิ้นนะคะ มันพลิกนะคะ ต่อมาจับเส้นที่สองนะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ ต่อมาจับเส้นที่สามนะคะ สอดเข้าช่องเดียวกันแล้วก็เบี่ยงนะคะ ไปช่องที่สาม นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จัด สักเล็กน้อยนะคะ ให้มันเป็นระเบียบนะคะ อย่าตึงมากเพราะว่าเดี๋ยวริบ ริบบิ้นเรามันจะแตกหรือจะหักมันจะไม่สวย ต่อมานะคะ พลิกอีกด้านหลังนะคะ นับ นี่เราพาดอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เสียบให้ตรงช่องนั่นเองนะคะ มันจะเว้นสามนะคะ สามริบบิ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม นั่นค่ะ นั่นค่ะ อ่า เราก็จะสอดเข้าไปแล้วก็ดึงนะคะ ดึงไปเรื่อยๆ จนว่าเสร็จนะคะ เห็นไหมคะ ต่อมาก็นับสามช่องอีกนะคะ เห็นไหมคะ กลัวไม่เห็น นี่ค่ะ เราก็จะพาดอย่างนี้เลยก็ได้ เขาจะฝืน ฝืนล็อกเขาไม่ได้ ฝืน หนึ่ง สอง สาม เนี่ยค่ะ มันจะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนเข็มนาฬิกานะคะ ทำให้จนเสร็จนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนนี้ก็จัดนะคะ ถ้าใครอยากตัดตัดสามารถตัดได้เลยนะคะ แต่ว่า อ่า ริบบิ้นที่แม่แอน ตัดออกมาทำนะคะ มันยาวเกินนะคะ ก็ เสียดาย ก็ขอเก็บนะคะ สอดแบบเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ วนซ้ายไปเลยนะคะ สอดแบบเดิมนะคะ ตามช่อง เว้นสาม เว้นสาม ตามช่อง แล้วก็เว้นสาม แล้วก็ สอดตามช่องเลยนะคะ ก็ขอเก็บงานก่อนนะคะ ช่วงนี้ตัดได้เลย ไม่มีปัญหา แต่แม่แอนขอเก็บงานนะคะ เสียดายนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ น้องแมวเหมียวของเราก็ขึ้นหน้าเรียบร้อยแล้ว ขึ้นเหมือนลูกส้มเลยค่ะ ต่อมาก็ ประดับตกแต่งนะคะ มี ปอมปอมนะคะ ลูกปอมปอมนะคะ แล้วก็ลูกตา แล้วก็โบนะคะ แล้วก็เป็นกระดุมติดโบ เริ่มแรกเราก็จะแกะตานะคะ ติดตามนี้เลย แล้วเราก็จะใช้กาวร้อนนะคะ ในการติดลูกตาและ ลูกปอมปอมนะคะ เป็น เป็นหูนั่นเองนะคะ เราจะมาติดหูน้องแมวนั่นเองนะคะ เพื่อความแบ๊วนะคะ เราจะติดตานะคะ เพราะว่าตาอันนี้มันเคลื่อนไหวไม่ได้ อ่า เราก็จะติดตาเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็ หูของน้องแมวนะคะจัดตำแหน่งตามที่ต้องการได้เลยนะคะ อยากให้อยู่ตำแหน่งไหนความเหมาะสมนะคะ หากใครไม่เข้าใจขั้นตอนตรงไหนนะคะ สามารถถามแม่แอนได้เลยนะคะ อยู่ที่ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่แอนเข้าไปตอบนะคะ เราก็ใช้กรรไกรเก็บงานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องแมวเหมียวของเรา น่ารักไหมคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปลองทำนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานที่มีคุณค่านะคะ ใครเก็บได้บอกเลยว่าไม่มีใครเอาไปแกะใช้เงินบาทแน่นอน เขาจะเอาไปประดับตามรถ หรือเป็น ของ ที่พกไว้นะคะในกระเป๋า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ